สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับเนาะวันมื้อนี้ก็วันที่ห้าเนาะครับเนาะ วันที่ห้า วันนี้ผมจะมาจับ จับเป็น สี่ตัวบนให้นะลองดูว่าสี่ตัวบนจะมา สี่ตัวห้าตัวบนเอาเอาห้าตัวบนมาให้เลย นะจะมาหรือเปล่าเนาะเรามาดูกัน นะครับ จะให้แค่ประมาณ สี่ชุดสี่ชุด ตัวกันของเราผมผมลืมเอาให้นะผมลืมผมหลงลืมนะตัวกันที่จริงกลัวกลัวมันจะมานะ ชุดกันเนาะไม่ได้ให้เลย นะ ผมกลัวมันจะมาเนาะพี่น้อง นะชุดกัน วันนี้จะมาเพิ่มนะครับ เพิ่มชุดกันแค่ชุดเดียวเนาะ ชุดเดียวเท่านั้นนะครับก็คือศูนย์เจ็ดเนาะลองดู นะศูนย์เจ็ดเพราะว่ามันมีศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดเราไม่ได้ให้อะไรเลย กลัวว่า กลัวมันจะ อ่าเป็นหกแล้วมันจะมาเจ็ดประมาณนั้นเนาะ พี่น้องเฮาลองดูเบิ่ง นะ ชุดกันอย่าว่าสันว่าสีนะครับเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าชุดยืนยันก็คือศูนย์ห้าเท่านั้น อันนี้ก็คือชุดกันที่จะมาให้ ให้กันไว้เฉยๆเนาะ ก็จะมีศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดเนาะ นะศูนย์หกเราไม่ได้ให้เลยเราไม่ให้ศูนย์เจ็ด นะศูนย์หกเราไม่ให้ เราเอามาให้ศูนย์ ศูนย์เจ็ดนี่เลย นะครับ มาทีนี้เราจะมาจับเป็นอ่าห้าตัวบนให้เลย วันนี้จะจับ เป็นชุด เอาสี่ชุดเท่านั้น นะสี่ชุด ลองดูกัน เนาะ สี่อ่าชุดห้าตัวบน นะครับห้าตัวบนของเราเรามาดูกัน ว่าจะไปหรือเปล่าเนาะ นะถ้ามันเข้างวดนี้งวดหน้าผมจะมาคำนวณ อ่า ชุดสองตัวล่างให้ดู เนาะ พี่น้องเฮา จังเบิ่งกันมาที่นี่ มันจะมาไหม ผมจะจับให้เลย เนาะ ชุดห้าตัวบน นะ เอา สี่ แปดหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ห้าเอาสี่แปดหนึ่งศูนย์สี่เอา แล้วก็สี่ แปดหนึ่ง ศูนย์ ห้า นะครับ สี่แปดหนึ่งศูนย์หกจะให้หรือไม่ให้เพราะว่าตัวมันเด่นก็คือศูนย์สี่ศูนย์ห้าเท่านั้น ศูนย์เจ็ดตัวกันเอาลองดูว่า นะถ้าใครไม่ชอบก็แล้วแต่นะ แต่ที่แน่ๆผมผมชอบศูนย์ห้ากับศูนย์สี่ นะ แล้วก็ชุดกันให้มา แปด หนึ่ง ศูนย์เจ็ดนะ แต่ตัวที่เน้นๆก็คือศูนย์ห้าเท่านั้นศูนย์ห้า ศูนย์สี่ตัวรองนะ พี่น้อง ศูนย์ห้าศูนย์สี่ ตัวรอง ศูนย์สี่ศูนย์ห้าตัวรอง ก็มี อีกสูตร ก็จะมีอีกชุดหนึ่งสองชุดเอา เอาประมาณว่า สี่ แปดสอง ศูนย์สี่ แล้วก็สี่ แปดสอง ศูนย์ห้า สี่แปดสองศูนย์ห้า สี่แปดสอง ศูนย์หก สี่แปด สองศูนย์เจ็ดเนาะ เผื่อว่ามันมาเลขหกแล้วมันจะ เอาเลขเจ็ดมา หกเจ็ดถ้ามาห้าก็ต้องโดนตัวนี้ นะถ้ามาเลขห้านะ มาหกแล้วก็มาห้ามันเคยเคยมานะเคยมา หกแล้วก็เจ็ดก็เคยมาเนาะเลขลาวก็เป็นอย่างนี้ นะแต่ตัวที่เด่น ที่สุดก็คือ มีเท่านี้ อันนี้ตัวรอง สี่แปดหนึ่งศูนย์สี่นะ ถ้าใครรู้ว่ามีตัวไหนเป็นเลขดับก็ อย่าเอานะอย่าเอา ถ้า ถ้ารู้ว่าเลขดับมันมาเป็นหลักหลักร้อย นะถ้าเป็นหลักร้อย ร้อยร้อยบน ถ้าใครรู้ว่ามันเป็นเลขดับแล้วไม่ต้องเอาก็ได้นะไม่ต้องเล่นก็ได้นะแต่ทีนี้ผมเอาลงให้ เพราะว่าสูตร ของผม สูตรของผมมันมานะแต่ผมไม่ได้คำนวณว่าตัวไหนดับตัวไหนไม่ดับนะผมไม่รู้ ผมบอกตรงว่าอันนั้นมันสับสนเกินไป นะ ตัวดับหรือไม่ดับเราไม่รู้เลย บอกตรงๆเลยนะ แต่ที่แต่ที่ผมให้ ห้าตัวบนนี้แล้วแต่ใครชอบเนาะไม่ชอบก็มองผ่าน นะครับ นะ มีอะไรก็คอมเมนต์มาเนาะถ้าใครชอบ ชุดไหน ก็แล้วแต่เนาะ แต่ผมให้วิ่งให้เล่นให้เล่นเลขศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์อ่าศูนย์ห้าศูนย์สี่ แต่ที่มาถ้าไม่มาศูนย์สี่ก็ต้องมาศูนย์ห้า เท่านั้นแหละเลข วันนี้เนาะ ในสองตัวนี้ แล้วแต่ใครชอบอ่าศูนย์เจ็ดผมทำเพื่อเพื่อเพื่อ เอฟ ซี ชอบนะศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดที่จริงที่จริงมัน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 ไม่มีนะศูนย์ ศูนย์หก แต่มีอยู่แต่ว่ามันมันไม่เด่นเนาะมันไม่เด่น ศูนย์เจ็ดก็ให้ชุดกัน นะครับ นะ ที่จริงมันมาแปดพวกแปดพวกอะไรพวกนี้มันเป็นชุดรองตัวรองเนาะสามห้า สามสี่ นะพวกหลักสิบนะหลักสิบของเราก็มีแปดนะมีสามมีแปดมีศูนย์ หลักสิบนะ หลักสิบหลักหน่วยก็มีห้า อ่ามี สี่ห้าหก สี่ห้าหก ตัวเจ็ดนี้ไม่มีในสูตรแต่ว่าผมเอามาให้เป็นชุดกัน เป็นชุดกันให้เฉยๆนะ ไม่ได้ว่าไม่ไม่ไม่ได้ว่าเออให้เอานะบังคับให้เอานะไม่ไม่ใช่นะเพราะว่า ผมกลัวว่ามัน มันจะมาเลขเจ็ดถ้ามันมาถ้าไม่มาเลขหกก็ต้องมาเลขเจ็ด อะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะ ถ้าไม่มาเลขเจ็ดก็ต้องมาเลขห้า นะ เลขห้าเลขสี่ นี่นะ แล้วแต่ชุดรองถ้าใครชอบก็จัดไปเนาะ ถ้าใครชอบก็จัดไปเลยนะ บางครั้งบางทีมันอาจจะมาอยู่ที่ตัวแปดสี่นี่นะแปดสี่แปดห้านี่ บางครั้งอาจจะมาอยู่ที่สองตัวล่างก็มี นะมีนะสองตัวล่าง นะสองตัวล่างแปดสี่สี่แปด นะครับนานๆทีมันจะมาครั้งหนึ่งเนาะ อ่าโอเคนะครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ ขอบคุณที่ติดตามด้วยครับ อ่ะ อย่างไรก็ยังหักคือเก่าเลยครับเด้อ อ่าชุดห้าตัวบนนะครับชุดห้าตัวบน แล้วแต่ เอฟ ซี ท่านใดชอบก็จัดไป สี่แปดสองศูนย์สี่เนาะ สี่แปดสองศูนย์ห้าแล้วแต่นะ แต่ผมจับให้มีเท่านี้นะ วงกลมสีแดงนี่นะ ในสองชุดนี้นะ